สวัสดีค่ะทุกคน พี่ก้อยยังอยู่ที่ Big Bear กันนะคะ เมื่อต่อจาก episode ที่แล้วนะคะ อี พี ที่แล้ว อันนี้เรา
Ready?
ตื่นเช้ามาเราก็จะไปเดิน
One, two, three.
hiking นะคะ ที่ Pineknot Trail นะคะ ที่นี่จะมีที่ hiking เยอะมากเลยใน Big Bear นี่นะคะ เราก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ หกโมง แล้วเราก็ไปเดิน หกโมงก็คือแบบมีแดดแล้ว ที่นี่แบบว่าเช้าเร็วมากค่ะ
Yes.
อันนี้บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ พอยิ่งแบบว่าพี่ก้อยเนี่ยกลัวมากเลย คือแบบมันค่อยๆชันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่สามีพี่ก้อยเนี่ยเขาเดิน hiking เก่งมากนะคะ แบบชำนาญเลยแหละ แล้วก็พาเราไปเราก็เลยบอกว่า
I follow my husband.
คือมันไม่สามารถที่จะเดิน
<laughs> I follow you.
พร้อมกันได้นะต้องเดินเรียงหนึ่งแบบนี้
I follow my husband.
เพราะว่าที่ทางมันนะคะ ค่อนข้างเดินได้แค่คนเดียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะสูงขึ้นไปข้างล่างนะคะ เราก็จะมองเห็นข้างล่างขึ้นไปเรื่อยๆ
Wow.
ยิ่งสูงเนี่ย อันนี้เราก็มาถึงจุดที่สองแล้ว เราจะไปต่อสกายไลน์นะคะ
Huh?
สกายไลน์ก็คือจุดที่จุดชมวิวนะคะ ระดับสาม ซึ่งพี่ก้อยเนี่ยไปกันไม่ถึงระดับสี่ ซึ่งมันชันมาก แล้วก็แบบอากาศพอยิ่งสูงเนี่ย อากาศออกซิเจนมันก็จะน้อยลงนะคะ ก็จะเหนื่อยง่าย คือเราอะต้องพักกลางทางเพื่อที่จะแบบดื่มน้ำแล้วก็นั่งพัก ซึ่งโอ้ย นี่ค่ะ เหนื่อยจริง <laughs> สามีเดินไม่หยุดเลย เขาก็จะดู เอ่อ navigator ไปด้วยนะคะ ว่าไปทางไหนนะ จริงๆมันก็ เอ่อ ไม่ยากนะคะ เขาก็ทำลูกศรไว้แต่เพื่อกันหลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็น National Park ซึ่งกว้างมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ เอ่อ ดูแผนที่หรือว่าตามเข็มทิศเนี่ย มันก็อาจจะหลงได้ อันนี้ก็กำลังยืนเลือกทางกันอยู่ว่าไปทางไหน ก็บอกให้สามีเลือกเลย <laughs> แต่อย่าชันมาก กลัว พี่ก้อยนี่แบบกลัวมาก แต่สามีคือรู้วิธีไงคะ แล้วก็สอนเราว่าให้เดินแบบไหน ตอนลงอ่ะ พี่ก้อยมี มีลื่นถลายลงมาด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็คือถ่ายไม่ได้ไง ตัวเองร่วง อันนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวสกายไลน์ เรามาถึงแล้ว สวยมากเลย อันนี้นะคะ เราก็ลงมาแล้ว เราก็จะไปต่อกันที่ Big Bear Lake นะคะ ทะเลสาบ Big Bear นะ ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืด ซึ่งละลายจากหิมะนะคะ เนี่ย สวยงามมาก คือ Big Bear เนี่ย อากาศค่อนข้างดี ช่วงที่พี่ก้อยไปเนี่ย เป็นช่วงที่แบบว่าปลายฤดูหนาวแล้ว นี่นะคะ ทะเลสาบสวยงามจริงๆ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูค่ะ ที่นี่คนก็จะมาทำกิจกรรมนะคะ ตกปลาแคมปิ้งนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ย ช่วงพี่ก้อยไปเห็นเขาตกปลากัน แล้วก็เดินลงไปดูนะคะ จะเห็นภูเขานะคะ โดยรอบเป็นวิวพาโนรามาสวยๆเลยค่ะเสร็จจากทะเลสาบ Big Bear นะคะ เราก็จะไปหมู่บ้านในใน Big Bear นะคะ ซึ่งจะเป็นร้านคาเฟ่ แล้วก็เมืองเล็กๆน่ารักแบบนี้ค่ะ สไตล์นี้เราไปทานอาหารกันที่นั่น นี่นะคะ วิวโดยรอบก็จะมีร้านช้อปปิ้งของฝากของ gift shop น่ารักน่ารัก มีร้านอาหาร มีคาเฟ่นะคะ มาให้เดินเล่นนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะพาน้องมาน้องหมาเนี่ยมาเดินเล่นได้นะคะ เราก็จะไปทานอาหารที่ร้านนี้กันนะคะ Stella Luna อาหารก็จะแบบเป็นแพนเค้ก พี่ก้อยสั่งเป็นแพนเค้กนี่สามียิ้มแป้นเลย ก็จะเป็นแพนเค้กแบบนี้นะคะ ก็หลังจากเราไป hiking อันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกของเรานะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะไปต่อค่ะ เราจะกลับไปที่พาล์มสปริง เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย เราจะพาไปเที่ยวพาล์มสปริงกัน ก็คือพี่ก้อยเนี่ยวันแรกเนี่ยลงที่ลอสแองเจลิสใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงไปที่บิ๊กแบร์เลย ตรงไปที่บิ๊กแบร์ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งคืนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อที่พาล์มสปริงนะคะ อันนี้ก็จะได้ให้ดูบรรยากาศนะคะ พาล์มสปริงเนี่ยจะเป็นเมืองที่ อากาศร้อนนิดนึงค่ะ พาล์มสปริงก็จะอยู่ทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้เวลาเดินทางนะคะ ขับรถเนี่ยสองชั่วโมงนะคะ จากบิ๊กแบร์นะคะ แล้วก็เราจะใช้เส้นทางนะคะ ไฮเวย์ที่ สามสิบแปด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เรานะคะ ลงจากภูเขานะคะ ของบิ๊กแบร์นะคะ ซึ่งเส้นทางสวยงามตลอดทางมากเลยค่ะ คือไม่สามารถที่จะหยุดถ่ายวิดีโอตรงไหนเลยนะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ชมความงามนะคะ แล้วก็ธรรมชาติของ Big Bear นะคะ ซึ่งมันช่วงที่ไปเนี่ยก็คือเป็นการพักผ่อนที่เต็มที่มากเลย แล้วก็แบบว่าสัญญาณโทรศัพท์ในนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ยกเว้นตอนที่พี่ก้อยเดิน hiking ปีนเขาขึ้นไปสูงๆนะ แล้วก็พี่ก้อยกับสามีเนี่ยชอบปีนเขามากๆเลย
Handsome. I have handsome driver.
พี่ก้อยกับสามีนะคะ วางอนาคตกันไว้ว่าเรานะจะใช้ชีวิต retire เนี่ยก็คือไป camping hiking ด้วยกันนะคะ แล้วเราก็มีรถบ้านของเรานะคะ ไว้รถ camping นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เชิงรถบ้านเป็นรถที่แบบสำหรับไว้ camping ออกไปเที่ยว camping ในช่วงที่แบบว่าเราพักแล้วสามีก็พักจากการทำงานแล้วเราก็จะไปใช้ชีวิตนะคะ พักผ่อนหลังจากที่เราทำงานหนักเหนื่อยมาตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆ ซึ่งเพลินๆมากเลย ปิดท้ายด้วยวิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ อี พี สาม นะคะ พี่ก้อยจะพาไปเที่ยวพามสปริงนะคะ แล้วก็ไปรีวิวร้านเดทเช็คนะคะ ก็คืออ่าสมูทตี้ที่ปั่นจากอินทผลัมคอยติดตามชมนะคะ อร่อยมากๆ ถ้าใครมาปาล์มสปริงต้องไปลองนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ มีความสุขกันทุกคน สวัสดีค่ะ